เรื่องแนวโน้มค่าเงินบาทแล้วก็เงินทุนเคลื่อนย้ายนะครับรวมถึงการไปดูนะครับว่าข้อพิพาทตามแนวชายแดนระหว่างไทยกัมพูชานี้ส่งผลกระทบต่อการต่อเงินทุนหรือไม่และอย่างไรนะครับวันนี้ครับเรามาติดตามในช่วงของ Market Update ครับ พูดคุยประเด็นนี้นะครับแนวโน้มค่าเงินบาทการเคลื่อนย้ายเงินทุนรวมถึงเรื่องของประเด็นข้อพิพาทระหว่างไทยกัมพูชานะครับกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นรองผู้จัดการใหญ่ Head of Financial Markets Function and Head of Private Banking Relationship Management ธนาคารไทยพาณิชย์คุณแพทริกปูเลียครับคุณแพทริกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณแพทริกคะ ช่วงนี้ค่าเงินผันผวนทีเดียวนะคะ ปัจจัยที่ส่งผลกระทบหลักๆ มาจากเรื่องไหนบ้างคะ
ครับผมก็ปีนี้ต้องบอกว่าค่าเงินบาทนะครับผมก็มีความกดดันมาต่อเนื่องนะครับผมว่าหลักๆก็จะเป็นเรื่องของการการอ่อนค่าของดอลลาร์จากนโยบายทรัมป์นะครับผมแล้วก็ล่าสุดมีหลังจากที่ค่าเงินบาทเนี่ยมันลงมาค่อนข้างเร็วนะครับผม มันจะเห็นว่ามันมีการกลับตัวบ้างบางส่วนนะมันอาจจะมีการปะทะกันของคันเหตุการณ์ของไทยกับกัมพูชาครับผม
อืม
แล้วก็ช่วงนี้ผมคิดว่าในเรื่องของราคาทองคำที่มันทำจุดพีคไปแล้วครับที่ประมาณ สามพันสี่ร้อย นะครับทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยก็ค่อนข้างแข็งค่าขึ้นอย่างค่อนข้างเร็วนะครับผมแต่ว่าพอเราเห็นว่าทางราคาทองคำนี่มันมีการอ่อนค่าลงมาเล็กน้อยนะครับค่าเงินบาทเนี่ยมันมีการกลับตัวขึ้นไปประมาณสักยี่สิบสตางค์นะครับผมผมคิดว่าในกรณีที่ถ้าราคาทองคำเนี่ยมันกลับขึ้นไปทำราคานิวไฮไปแล้วเนี่ยผมคิดว่าค่าเงินบาทเนี่ยอาจจะมีแรงกดดันที่น้อยลงนะครับผม และอีกอันนึงที่ผมคิดว่าดูที่เราต้องไปดูเนี่ยคือในเรื่องของสกุลเงินอื่นด้วยครับผมอย่างที่ทุกคนทราบกันว่า ถ้าค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เรามีการเสียเปรียบทางการค้าถูกไหมครับแต่ว่า ในช่วงว่าในของ currency ของจีนเองหรือของ currency เพื่อนบ้านเองเนี่ยมันแข็งค่าเช่นเดียวกันเนี่ยเราก็ยังถือว่าโอเคอยู่ครับ
ครับคุณแพทริกทีนี้เนี่ยเดือนปีนี้ยังเหลืออีกประมาณสักห้าเดือนด้วยกันนะฮะคุณแพทริกมองแนวโน้มของค่าเงินบาทในปีนี้เอาไว้ยังไงบ้างครับ
ค่าเงินบาทปีนี้ต้องบอกว่าก็เป็นอีกหนึ่งปีที่มีความผันผวนนะครับผมเปิดปีมาประมาณสักสามสิบสี่ สามสิบนะครับผมลงมาแข็งค่าสุดประมาณสักสามสิบสองกว่าๆนะต้นๆแล้วก็ผมเชื่อว่าการแข็งค่าของค่าเงินบาทเนี่ยมันไม่ได้เป็นผลดีต่อทั้งส่งออกและท่องเที่ยวที่เป็น driver หลักของเรานะครับผมปีนี้ต้องบอกว่า เอส ซี บี เองยังมองว่าสิ้นปีนี้ยังมีโอกาสที่จะแกว่งตัวอยู่ในระดับสามสิบสองบวกลบได้นะครับผม ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นส่วนที่เราพยายามจะดูมาว่ามีโอกาสไหมที่มันจะหลุดไปลงไปต่ำกว่าสามสิบหรือมันมีโอกาสไหมที่มันจะอ่อนกว่าสามสิบสี่เนี่ย ตอนนี้ถ้าผมลองดูน้ำหนักนะครับผมคิดว่าการที่จะโอกาสที่จะค่าเงินบาทจะแข็งอ่อนค่าไปเกินสามสิบสี่เนี่ยมันคงต้องมีเหตุการณ์ปัจจัยหนักๆเช่นยุบสภาเศรษฐกิจไทยไม่สามารถกลับขึ้นมาได้หรือว่าเรายังไม่เห็นการกลับตัวอย่างแท้จริงนะครับผม ในทางกลับกันครับผมครึ่งปีหลังถ้าเราจะเห็นอะไรที่มันต่ำกว่าสามสิบเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างยากนะครับเพราะว่า วันนี้เราเองถ้าในเชิงของค่าเงินบาท performance เองเนี่ยเราก็เขาเรียกว่าแข็งค่าขึ้นมา หกเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับอ่อนเอ่อเมื่อเทียบกับดอลลาร์เองเนี่ยที่มันลงมาเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมคิดว่าก็เราก็ค่อนข้างลงมาค่อนข้างมากละนะครับผมคิดว่าน่าจะยังทรงตัวได้อยู่ประมาณ สามสิบสอง บวกลบครับผม
ค่ะ แล้วตัว fund flow เป็นยังไงบ้างคะ ก็คือเงินทุนเคลื่อนย้ายที่เกิดขึ้นเพราะว่ามีข้อพิพาทไทยกัมพูชาไม่แน่ใจประเด็นนี้ส่งผลต่ออัตราแลกเปลี่ยนในช่วงสั้นๆนี้ หรือว่าจะกระทบระยะกลางยาวยังไงบ้างไหมคะ
ต้องบอกว่าฟันฟลอเรื่องการปะทะกันของกัมพูชากับไทยเนี่ยต้องบอกว่าก็ยังดีครับว่าเราไม่ได้มีการเห็นกระแสเงินทุนที่เข้าหรือออกค่อนข้างมากนะครับผมถือว่ายังเป็นเป็นเป็นเรื่องที่กระทบค่าเงินบาทค่อนข้างน้อยนะครับผม ถ้าภาพรวมของกระแสเงินทุนเนี่ยผมจะเห็นได้ว่าเป็นปีที่ดีขึ้นครับจากปีที่แล้วเนี่ยกระแสเงินทุนเนี่ยมีการออกทั้งตลาดบอนด์แล้วก็ตลาดหุ้นนะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยมันมีการกลับเข้ามาในตลาดบอนด์บางส่วนนะแต่ว่าตลาดหุ้นยังค่อนข้างที่ยังอ่อนแออยู่ก็คือยังมีกระแสเงินทุนที่ไหลออกอยู่นะครับ คำถามคือว่าเวลาเข้ามาในตลาดบอนด์เนี่ยเราดูแล้วเราเห็นจากอะไรเนี่ยผมคิดว่า มันมีสองเรื่องครับหนึ่งคือเราเองเนี่ยมันอาจจะมีกระแสว่าเราอาจจะมีการลดดอกเบี้ยในครึ่งปีหลังนะครับ ซึ่งทำให้ทางนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยเขาอาจจะเข้ามากับเก็งกำไรในค่าค่าเงินของเราด้วยหนึ่งก็คือเข้าผ่านตลาดบอนด์นะครับแล้วเขาก็คิดว่าเขาจะได้กำไรจากดอกเบี้ยด้วยผมคิดว่าสอง สองตัวสองปัจจัยนี้เป็นปัจจัยหลักที่ยังมีกระแสเงินทุนเข้าผ่านตลาดบอนด์อยู่ครับผม
อืม
ครับคุณแพทริกครับเมื่อวานเขามีการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี นะก็ประชุมสองวันเมื่อวานกับวันนี้นะครับมองแนวโน้มของการประชุมผลการประชุมออกมาอย่างไรครับ เอส ซี บี Financial Markets มองไงบ้างครับ
ผมว่าตลาดปีนี้ยังค่อนข้างยังค่อนข้างชัดเจนนะครับถ้าเป็นในส่วนของตัวของอเมริกาเองเนี่ยผมคิดว่าวันนี้เนี่ยอยู่ในเรท สี่จุดสองห้า ถึง สี่จุดห้า ถูกไหมครับผมคิดว่ามีโอกาสครับที่จะมีการปรับตัวลดลงสักสองครั้งนะครับผมในหลังจากปีหลังจากวันนี้เป็นต้นไปถึงต้นปีหน้านะครับ สิ่งที่เราคิดว่าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่าเองทางประธานาธิบดีของเขาเองเนี่ยก็มีความต้องการที่จะให้ลดดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องการที่จะให้ทุกอย่างมันเติบโตต่อได้นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นแรงกดดันทางการเมืองเหมือนกันว่าเขาอยากจะให้มันมีการลดดอกเบี้ยลงนะครับผม แล้วผมคิดว่าตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยมันค่อยๆค่อยๆเฉลยออกมานะครับว่าการที่ตัวเลขเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยมันมีการสลับดีบ้างแล้วก็เริ่มอ่อนแอบ้างเนี่ยมันทำให้มันเป็นปัจจัยเสริมครับว่าดอกเบี้ยของสหรัฐเนี่ยมีโอกาสปรับตัวได้สักสองครั้งปีนี้ครับผม
อืม แล้วตัดภาพกลับมาบ้านเราล่ะคะผู้ว่าท่านใหม่คุณวิทยารัตนากรนะคะก็จะเข้ามาดำรงตำแหน่งในช่วงเดือนกันยายนด้วย เรามองว่า dovish hawkish tone ของบ้านเราน่าจะเป็นทางไหนมากกว่ากันคะ
เอาเป็นว่าก็ต้องบอกว่า รอบนี้การที่ทางคุณวิทัยเข้ามาเนี่ยผมคิดว่าทางตลาดเองเนี่ยเขามีการอ่านนะครับว่าถ้า ถ้ามันเป็นลักษณะนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้อาจจะใช้มาตรการนโยบายการผ่อนคลายทางการเงินเพิ่มขึ้นนะครับผม อย่างของ เอส ซี บี เองก็มองว่าครึ่งปีหลังของเราเนี่ยน่าจะมีการปรับตัวลดลงสักสองครั้งนะครับเดือนแปดกับเดือนสิ้นปีอีกทีหนึ่งนะครับผมคิดว่าตรงนี้มันจะเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างชัดละ ในตลาดบอนด์เองก็เช่นเดียวกันครับว่ามีการเขาเรียกว่ามีการเทรดไปข้างหน้าแล้ว price in ไปแล้วครับว่าเรามีน่าจะมีโอกาสลดถึงสองครั้งในปีนี้นะครับผมผมคิดว่าสิ่งที่เราควรจะจับตาตามองต่อจากนี้ไปเนี่ยมันคือเป็นของปีหน้าด้วยซ้ำไปว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเศรษฐกิจมันยังไม่ฟื้นตัวอีกเนี่ยเราอาจจะจำเป็นต้องมีครั้งที่สามหรือเปล่านะผมคิดว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่เรากำลังดูกันอยู่นะครับผมแต่อย่างที่ผมบอกครับว่าปีนี้ถ้าเป็นวิวของทาง เอส ซี บี เองผมยังมองว่าเรามองสองครั้งเป็นพื้นฐานของการลดดอกเบี้ยปีนี้ครับ
นะครบถ้วนทีเดียววันนี้ขอบคุณแพทริกมากนะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
คุณแพทริก ปูเรียนนะคะ รองผู้จัดการใหญ่ Head of Financial Markets Function และ Head of Private Banking Relationship Manager ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ เพราะฉะนั้นปัจจัยกดดันค่าเงินบ้านเราปีนี้เยอะทีเดียวนะคะ แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าเงินบาทที่แข็งค่ามาราว หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็อาจจะไม่ได้แข็งมากไปกว่านี้สักเท่าไหร่นะคะ น่าจะเคลื่อนไหวบวกลบ สามสิบสอง บาทในช่วง ห้า เดือนที่เหลือของปีนี้นะคะ แต่ที่น่าสนใจคือตัวเงินทุนไม่ได้ไหลออกจากตราสารหนี้แล้วนะคะ มีโฟลว์กลับเข้ามาด้วย ยกเว้นหุ้นไทยที่มีเงินไหลออกต่อเนื่องจากปีที่แล้วนะคะ ส่วนเฟดก็คาดว่าเดี๋ยวลดดอกเบี้ยสองครั้งปีนี้เช่นเดียวกับแบงก์ชาติบ้านเราด้วยค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ